โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักชาว Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการเปิด ตั้งค่าของ คนที่เล่นในโทรศัพท์ โหดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับคือแบบ ทุกคนก็รู้จักนะครับคนนี้นะครับเขาก็เป็นคนดังนะครับอีกคนหนึ่ง ที่อยู่แคน พี เอส นะครับหรือ Perfect Shot นั่นคือแคนของ อาร์ ยู โอ เค นะครับ ใช่นะครับของพี่ปื้มเรานะครับ นั่นคือแคนของพี่ปื้ม อาร์ ยู โอ เค นะครับ นี่ผมก็จะมาเปิดตั้งค่าของ พี่สองศูนย์ศูนย์สอง เอฟ เอฟ นะครับ คือแบบคนที่เล่นในโทรศัพท์ที่แบบ อันดับต้นๆของประเทศนะครับที่แบบยิงหัวโรด แล้วอยู่แคนบาวันด้วยนะครับผม
Chegou a hora,
ก็คือแบบ
solta o som.
พี่เขาคือแบบโหดนะเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งเลย ของผมเลยนะครับผม แล้วผมก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าพี่เขาปรับอะไรมั่งแล้วผมจะขึ้นรูปนะ ผมก็ไปได้รูปนี้มาจาก ช่องอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งผมจะทิ้งเครดิตไว้สองช่องของช่องของพี่สองศูนย์ศูนย์แล้วช่องที่ผมไปได้รูปการปรับตั้งค่ามานะครับ นะครับมันไม่ใช่ช่องแบบไม่ใช่ช่องแบบปรับตั้งค่าของผมนะเป็นช่องที่แบบดู reaction นะครับก็คือ ผมไปเจอมาพอดีนะครับ ผมจะปรับให้ทุกคนดูนะครับกดนี้ครับตั้งค่า เห็นไหม ควบคุมการตอบสนอง ของพี่สองศูนย์ศูนย์สอง เอฟ เอฟ นะครับเขาจะปรับเป็น ร้อยทุกอย่างนะครับ นะครับเป็น ดี พี ไอ หกร้อยนะครับ ดี พี ไอ ของโทรศัพท์นะครับไม่เกี่ยวกันในเกมนะครับผม อืมแล้วผมจะปรับให้ดูนะของผมจะเป็นแบบนี้ ของผมที่ผมปรับปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ของพี่เขา นี่ครับก็เป็น ร้อยทุกอัน ร้อยทุกอันนะครับ ร้อยทุกอัน
Chegou a hora, solta o som.
ร้อยทุกอันนะครับก็คือ ร้อยทุกอันเลยนะครับแล้วก็ปรับ ดี พี ไอ อีกหกร้อยนะครับ อืมปรับ ดี พี ไอ อีกหกร้อยนะครับก็คือแบบ ปรับ ดี พี ไอ นะครับก็ พอได้อยู่นะครับพี่เขานะครับ ปรับ ดี พี ไอ ก็ เทพนะครับ เดี๋ยวมาเชิญมากัน ปรับ ดี พี ไอ ก็เทพแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับอย่าลืมไปดู ไลฟ์สดของทางเพจกาลิน่านะครับ เขามีแจก skin ปืน เอ็ม พี ห้า ยกเซิร์ฟเลยนะครับ เอ็ม พี ห้า skin ปืน เอ็ม พี ห้า นะครับ แล้วก็ชุดกระดูกครับ ชุดโครงกระดูกนะครับ เขามีแจกยกเซิร์ฟเนี่ยครับ ยี่สิบเจ็ดมิถุนาเวลาประมาณ ห้าโมง มีท่าเต้นด้วยนะครับ มีท่าเต้น บัตร skin ปืน แล้วก็ชุดกระโหลก แล้วก็ skin ปืน เอ็ม พี ห้า Dead Eye ลั่นสองนะครับ เอ็ม พี ห้า Dead Eye ลั่นสองนะครับ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแต่คลิปหน้าผมจะมาสอนยิง เอ เค เอส กับ เอฟ พี จี นะครับ คือแบบเป้งหัว หัวแตกเลยนะครับ คือแบบผมลองไปฝึกมาแล้วนะครับ ผมลองไปฝึกมาแล้วนะครับ ปืนนี้นะครับ ผมลองไปฝึกมาแล้ว เดี๋ยวจะไปดูคลิปไฮไลท์หลังจากปรับตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Yeah, yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love is. Yeah, yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love is. Hop up on the plane, I'm on that new shit. I don't play no games, I really do this. Fuck up on my face, you know I'm popping too exclusive. Ball like N B A, I know they plotting on my movement. Triple three, my gang, I keep it sticky like a toothpick. Want me in, we out. They don't wanna smoke, no, they mad as hell. Got my shawty by my side, she be bad as hell. Came a long way from the bottom, mama said she proud of. Yeah, yeah, she told me.